วันนี้เรามีสูตรทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบง่ายๆแต่อร่อยมากๆมาฝาก รับรองว่าอร่อยถูกใจคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวคลุกแน่นอน มาเริ่มทำซอสเตี๋ยวกัน ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สาม ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน พริกป่นคั่ว ทุกอย่างอย่างละ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ และสุดท้ายน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น สี่ ช้อนโต๊ะ เอาละขั้นตอนนี้นะครับให้เคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนให้ซอสเขาเดือดขึ้นมาแบบนี้เอาละซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกินกันเลยครับเราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะหลักๆก็จะมีแค่ถั่วงอกให้เอามาลวกให้เขาสุกสักหน่อยต่อไปก็ลูกชิ้นหมูเอามาลวกครับและสุดท้ายครับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับพอลวกเสร็จแล้วเราแนะนำว่าให้ไปล้างน้ำหรือนอกน้ำเย็นนะครับเขาจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนเอาละคราวนี้ก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว ตามด้วยลูกชิ้นถั่วงอกแล้วก็ราดซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งลงไปฉ่ำๆได้เลยแล้วก็คลุกเคล้าให้ซอสเคลือบเส้นจนทั่วโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรซอสมะขาม